บทที่18บดพรมวิหารภาวนามิตาหญ่เอวเมสุตังเอกังสมนยังพระควาสาวัตถิยังวิหรติเชตะวเนอนาถะปินทิกัสสะวาราเมตันตระโหพระควาพิขุอามันเตสิพขิขะโวติพระทันเตติเตติเตพิขุพระควาโตปัญจโสสงพระควาเอตะทะโวจะ เมตายะพิขเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายะภาวิตายะพระหุรีกตายาญาณิกตายะวัตถุกตายะ,ายะอนุทิตายะปาริจิตายะสุสะมารทายะเอกาทัานิสังสาปติกังขากตเมเอกทัสะสุขังสุปติสุขังปฏิพุทธตินะปา ปะกังสุปินังปัส,สติมามนุษานางปิโยโหติอะมะนุษานางปิโยโหติเทวตารคันตินาสะอะคิวาวิสังวาสทังวากะมะติสุตะสุวะตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปะสีสติอุอะสัมอะสัม มุทโวะการังกรโรติอุตริงอปะติวิชันโตพรม,มโลโกโปโคโหติเมตายะพิกเวเจโตวิมุติยาอะเสวิตายะภาวิตายะพระหูลีกตายะยานีกตายะวัตถุกตายะอนุธิตายะปาริจิตายะสุสมารฐายะอิเม เอกาทสานิสังสาปาติกังขาอธิอโนทิโสภาณาเมตตาเจโตวิมุตติอธิโอทิโสภาณาเมตตาเจโตวิมุตติอธิทิสาภาณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิอโออโนทิโสภาณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิโอทิโสภาณา เมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจะหาการเรหิอโนทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติตัสสัตตหาการเรหิโอทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสกาทัสหาการเรหิทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิัะ หากาเรหิอโนทิโซพระรณาเมตตาเจโตวิมตุตติสัพเพสัตตาเวลาอภิปัาปชาอันนี้ค่ะ สุขียตานังบริหารตุสเพปานาอเวระพิยาปชาอานิค่าสุขียตานังบริหารตุสเพปูตาอเวระพิยาปชาอานิค่าสุขียตานังบริหารตุสเพปุคลาอเวระพิยาปชาอานิค่าสุขียตานังบริหารตุสเพออตตาาวะปริยาปนาอเวระพิยาปชาอานิค่าสุขียตานังบริหารตุติอเมหิปัญจกาปัญจหาการหิอานุ อิโสพระรนาเมตตาเจโตวิมุตติกัตตเมหิตตะสัตตะกาสัตถะการหิโอทิโสพระรนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพายิทิโยอเวราพิยาปชาอานิค้าสุขียตานังบริหารตุสัพเพปุริสาอเวราพิยาปชาอานิค้าสุขียตานังบริหารันตุสัพเพอริยาอเวราพิยาปชาอานิค้าสุขียตานังบริหารตุสัพเพอนริยาอเวราพิยาปชา อาน,นิค้าสุขยียตานังปริหารันตุสเพเวพวาอเวราพยาปชาอาน,นิค่าสุขยียตานังปริหารันตุสเพ,พมนุสสาอเวราพยาปชาอาน,นิค่าสุขยียตานังปริหารันตุสเพวินิปาติกะอเวราพยาปชาอานิค้าสุขียตานังปริหารันตุนาสามสิบสองอเมหิสตะหาการหิโอทิโสภะระนา เมตตาเจโตวิมุตติกตเตเมหิตัสสะหาการหิทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติสัเพปุรัติมายะทิสายะสัตตาอเวราพยาปชานิคาสุขยิยตนานังบริหารันตุสัเพปชิมายะทิสายะสัตตาอเวราพยาปชา อณีข้าสุขีตานางปริหารันตุสเพอุตรายะทิสายะสัตตาอเวราพิยาปชามีค้าสุขีตานางบริหารันตุสเพทักินายะทิสายะสัตตาอเวราพิยาปชาอณีค่าสุขีตานางบริหารันตุสเพปุรัติมายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอพิยาปชาอณีค้าสุขีตานางบริหารันตุสเพปะชิมายะอนุทิสายะสัตตาเวราพิยาปชาอณีค่าสุขีตานางบริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิศายะสัตตาเวราพิยาปชาอันิฆาสุขียตานังบริหารันตุสัเพทกินายะอนุทิศายะสัตตาเวราพิยาปชาอันิฆาสุขียตานังบริหารันตุสเพเหติมายะทิสายะสัตตาเวราพิยาปชาอันิฆาสุขียตานังบริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิศายะสัตตาเวราอพยาปชาอานิฆาสุขียตานังบริหารันตุสัเพปุรันธิยา ยาทิสายะปานาอเวราพิยปัชาอนนีค่ะสุขียตานังบริหารตุสัพเพปสิมายะทิสายะปานาเวราพิยปัชาอนนีค่ะสุขียตานังบริหารตุสัพเพอุตรายะทิสาปานาเวราพิยปัชาอนนีค่ะสุขียตานังบริหารันตุ สัพเพทักิ museums, ีนายาทิสายะปานาเวราพยาปชาอณิคาสุขีตานังเริรันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปานาเวราพยาปชาอนิคาสุขีตานังบริหารตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะปานาเวราพยาปชาอนิคาสุขีตานังบริหารตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาเวราพยาปชาอนิคาสุขีตานังบริหารตุ สัพเพทคินายะอนุทิสายะปานาเวลาพิยาปชาอน,นีคาสุขยิยตานังบริหารตุสัพเพเหติมายะทิสายะปานาเวลาพิยาปชาอนีคาสุขิยะตานังปริหารตุสัเพเพอุปปริมายะทิสายะปานาเวลาพิยาปชาอณนนีคาสุพิยตานังบริหารตุสัเพเพปุรัธิมายะทิสายะ ผูตาเวลาพิยาปชานีคาสุขียตานังปริหารตุสัพเพปสิมายาทิสายผูตาเวลาพิยาปชานีคาสุขียตานังปริหารตุสัพเพอุตตรายะทิสายะผูตาเวลาพิยาปชานีคาสุขียตานังบริหารันตุสัพเพทักคินายะทิสายะผูตาวเวลาพิยาปชาอานิคาสุขียตานังบริหารันตุสัพเพปุระทิมายะอนุทิสายะผูตาวเวลาพิยาปชานีคาสุขียตานังบริหารันตุสัพเพปสิมายะ อนุทิสายะปูตาเวาาีราภิยปชาอนนี้ค่สุขียาตานาปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปูตาเวีราภิยปชาอนิคาสุขียตานาปริหารันตุสัพเพธาคินายะอนุทิสายะปูตาเวีราภิยปชาอนิคาสุขียตานาปริหารันตุสัพเพเฮธิมายะทิสายะปูตาเวลรา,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 าภาิย,ย,ยปชา <c oughs> อินีคาสุขิยตานังบริหารตุสเพอุปปริมายะทิสายาปุตตาอเวราพิยปัปชาอินีคาสุขิยตานังบริหารตุสเพปุ um รัติมายะทิสาปุคลาอเวราพิยปัปชาอินีคาสุขิยตานังบริหารตุสเพปชิมายะทิสายาปุคลาอเวราพิยปัปชาอินีคาสุขิยตานังบริหารตุสเพอุตตรายะทิสายาปุ

สเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาอเวราพิยาปชานิฆาสุขียตานังบริหารตุสเพทักขินายะอนุทิสาปุคลาอเวราอภิยาปชานิฆาสุขียตานังบริหารตุสเพเฮธิมหายะทิสายะปุคลาอเวราภิยาปชานิฆาสุขียตานังบริหารตุสเพอุปปาริมายะทิสายะปุคลาอเวราพิยาปชานิฆาสุขียตานังบริหารตุ สภเพรุธิมายาทิสาอัตตาภาวะปะริยาปัรณาเวราอภิยาปชาอินิคาสเกียาตนานังปริหารตุสพเพปชิมายาทิสายาอัตตาภาวะประิยาปัรณาเวราอภิญปาปชาอินิคาสเกียตานังปริหารตุสเภอุตตร รายะทิสายะอัตตภาวะปาริยาปนาเวราอภิยญาปชาอณิฆาสุคียตนางบริหารตุสเพธกิณายะทิสายะอัตตภาวะปาริยาปนาเวราอภิยญาปชาอณิฆาสุคียตนางบริหารตุสเพธปุระติมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปาริยาปนาเวราอภิยญาปชาอณิฆาสุคียตนางบริหารตุสเพธปชิมายะอนุทิสายอัตตภาวะปาริยาปนา อเวราอภิยาปชาอณิฆาสุขีตานังปริหารตุสเพออุตตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอภิยาปชาอนิฆาสุขีตานังปริหารตุสเพทักินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอภิยาปชาอนิฆาสุขีตานังปริหารตุสเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอภิยาปชาอนิฆาสุขีตานังปริหันตุสัเพ อุปริมายาทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวราภยปาชาอนีคาสุขีตานางบริหารตุสภาปุรัติมายาทิสายะอิทิโยอเวราภยปาชาอีคาสุขีตานางบริหารตุสภาปชิมายาทิสายะอิทิโยอเวราภยปาชาอนีคาสุขีตานางบริหารตุสภาอุ ตระรายทิสายะอิธิโยอเวราอัพยาปช,ชาอานิฆาสุขียตาณังปริหารตุสัภาทักินายะทิสายะอิธิโยอเวราอัพยาปช,ชาอานิฆาสุขียตาณังบริหารตุ ภรัติมายะอนุทิสัยยะอิทิโยอเวราพยาปชาอานิคาสุียตนางปริหารัตุสภาปชิมายะอนุทิสัยยะอิทิโยอเวราพยาปชาอานิคาสุียตนางบริหารตุสภาอุตตรายะอนุทิสัยยะอิทิโยอเวราพยาปชาอนิคาสุียตนางบริหารตุสภาธกินายะอนุทิสัยยะ อิิโยอเวราพิยปชานีค่ะสุขีตานังปริหัรตุสภาเฮธิมายะพิสายะอิทิโยอเวราพิยปชานีค่ะสุขีตานังปริหันตุสภาอุปาริมายะทิสายะอิิโยอเวราพิยาปชานีค่ะสุขีตานังปริหันตุสเพปุรัติมายะทิสายะปุริสาอเวราพิยาปชานีค่ะสุขีตานังปริหันตุสเพปชิมายะทิสายะปุริสาอเวราพิยปชา อันี้ค่ะสุขีตานังบริหารตุสเพธอุตรายะทิสายะปุริสาเวราพยาปชาอันนี้ค่ะสุขีตานังบริหารตุสเพธทักิปายะทิสายะปุริสาเวราพยาปชาอานี้ค่ะสุขีตานังบริหารตุสเพธปุรัติมายะอนุทิสายะปุริสาเวราพยาปชาอันนี้ค่ะสุขีตานังบริหารตุสเพปชิมายะอนุทิสายะปุริสาเวรา อภิยาปัญญานิคาสุขีตานังบริหารตุสเพออุตรายะอนุทิสายะปุริสาเวราภิยาประชานิคาสุขีตานังบริหารตุสเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอเวราภิยาปัญญานิคาสุขีตานังบริหารตุ สะเพอิมายะทิสายะปุริสาเวราพิยาปชะนิคาสุขีตานังบริหารันตุสพเพอุปปะริมายะทิสายะปุริสาเวราพิยาปชะนิคาสุขีตานังบริหารันตุสพเพปุรัติมายะทิสายะอริยาอเวราพิยาปชะนิค้าสุขีตานังบริหรันตุสพเพปชิมายะทิสายะอริยาอเวราพิยาปชะนิค้าสุขีตานังบริหารันตุสพเพอุ ตรายทิสายะอริยาอเวลาพิยปชาอานิคาสุขีตานางปริหรันตุสัพเพทคินาทิสายะอริยาอาเวลาพิยาปชาอานิค่าสุขีตานางปริฮรันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอริยะอเวราอภิยาปชาอานิค้าสุขีตานางปริหรันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพิยาปชาอานิคาสุขีตานางปริฮรันตุสัพเพอุตตะ รายะอนุทิสายะอริยาเวราพิยาปชาณีคาสุขีตานังปริหันตุสัพภะทักินายะอนุทิสายะอริยาเวราพิยาปชาณีคาสุขีตานังปริหันตุสภะเหติมายะทิสายะอริยาเวราพิยาปชาณีคาสุขีตานังปริหันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะอริยาเวราพิยาปชาณีคา สุขีตานังปร,ริหารตุสพเพปุราธิมายะทิสายะอนาริยาอเวราพิอปชานีคาสุขีตานังบริหารตุสภเพปสิมายะทิสายะอนาริยาอเวราพิอปชานีคาสุขีตานังปริหารตุสพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวราพิอปชามีคาสุขีตานังบริหารตุสพเพนกินายะทิสายะอนาริยาอเวราพิอปชานีคาสุขีตานังปริหาร สเพปุรัติมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพิยปชามีคาสเคตานังบริหารตุสเพปชิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาพิยาปชาอนีคาสเคตานังบริหารตุสเพอุตตรายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาพิยปชามีคาสเคตานังบริหารตุสเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยา เวราพยาปชาอานิคาสุเยตานังบริหารตุสเพเอทิมายะทิสายะอนาริยาเวราพยาปชาอานิคาสุเยตานังบริหารตุสเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาเวราพยาปชาอานิฆาสุเยตานังบริหารตุสเพปูรัตพิมายะทิสายะเทวาอเวราพยาปชาอานิคาสุเยตานังบริหัรตุสเพปชิมายะทิสายะเทวาเวรา ะยาปชาอนีคาสุขีตานังปริหัรตุสเพออุตตรายะทิสายะเทวาอเวราอภยาปชาอนีคาสุขีตานังปริหัรตุสเพรทกินายะทิสายะเทวาเวราอภยาปชาอนีคาสุขีตานังบริหัรตุสเพปปรัดิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอภยาปชาอนิคาสุขีตานังบริหันตุสเพปสิมายะอนุทิสายะเทวาเวราอภยาปชาอนีคา สุขียตาัณหบริหารตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะเทวาอเวราพยาปชาอันนคาสุขียตาัณหบริหารตุสัพเพทธกิณายะอนุทิสายะเทวาอเวราอภิยาปชาอันนีคาสุขียตาัณหบริหารตุสัพเพเหติ มายาทิสายะเทวาเวราพยาปชาณีคาสุขีตานังบริหารตุสเพปุอุปริมายาทิสายะเทวาอเวราพยาปชานีคาสุขีตานังบริหารตุสเพปุรติมายาทิสายะมนุสาเวลาพยาปชาณีคาสุขีตานังบริหารตุสเพปุปะิมายาทิสายะมนุสาเวลาพยาปชานีค่ะสุขีตานังบริหารตุสเพปุตตรายาทิสายะมะ มนุสสาเวราพยาประชานิคาสุขียตานังปริฮรันตุสพเพทัคินายะทิสายะมนุสสาเวราพยาประชานิคาสุขียตานังปริฮรันตุสพเพปุราทิมายะอนุทิสายะมนุสสาเวราพยาประชานิคาสุขียตานังปริฮรันตุสพเพปชิมายะอนุทิสายะมนุสสาเวราพยาประชานิคาสุขียตานังปริฮรันตุ สเพอุตตรายะอนุทิสายะมนุษาเวราพิยาปชาอนีคาสุขีอตนาบริหารตุสัเพทิกินายะอนุทิสายะมนุษาเวราพิยาปชาอณีคาสุขีอตนาบริหารตุสเพเหติมายะทิสายะมนุษาเวราพิยาปชาอนีคาสุขีอตนาบริหารตุสัเพอุปปริมายะทิสายะมนุษาเวราพิยาปชาอนีคาสุขีอัตนาปริหารตุ สัพเพปุรัติมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาพิยาปชานิค่ะสุขียตังปริหารตุสัพเพปชิมายะทิสาวินิปาติกาเวลาอพิยาปชานิคาสุขียตังปริหารตุสัพเพอุตตรายะทิสายะวินิปาติกาเวลาพิยาปชานิคาสุขียตังปริหารตุสัพเพธกินายะทิสายะวินิปาติกาเวลาอพิยาปชานิคาสุขียตังปริหารตุสัพเพปุรัติมายะ อนุทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาประชานิค่ะสุขีตานังบริหารตุสเพปชิมายะอนุทิศายะวินิปาติกาเวลาพยาประชานิค่ะสุขีตานังบริหารตุสเพปอุตตะรายะอนุทิศายะวินิปาติกาเวลาพยาประชานิค่ะสุขีตานังบริหารตุสเพทักินายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาประชานิค่ะสุขีตานังบริหารตุ สัพเพเหตุทิมา,ายะทิสายะวินิปาติกาเวลาอภิยาปัาญาค่ะสุยตนางปริหารันตุสัพเพอุป,ปะริมา,ายะทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปัาญาคาะสุยตนางปริหัรันตูติอิเมหิทัสสะหาการหิตทิสาภะพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพส,สังสตานางปีระนางวัชเชตวาอปีระนายะอุปปาคาะตัง วัดเชตวาอนุบาคาเตนะสันตาบางวัดเชตวาอะสันตาเปนะปริยาทานังวัดเชตวาอะริยาทานีนะวิเหสาวัดเชตวาอะวิเหสายะสเพสตาอะเวริโนหหตุมาเวริโนสุขิโนหหตุมาทุกิโนสุขิตตาตาโตุมา ทุขิตาตาติอิเมหิอัฏหาตาเรหิสัพเพสตาเมตตาญาติเมตตาตามธรรมนังเจตะยยติติเจโตสัพพะระยาปาทะปะริยุทธานีหิมุจะติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมะ วิหารภพาวนานิทิตาบทที่19เทวดาอุยโยชะนะคาถาทุกขปัตตาจะนนทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโซกปัตตาจะนิโซกาหนโดงสัเพปิปานิโน เอวัตา,ะตาจะอัมเหหิสัมพตังบุญยสัมปทานสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัติสิทธิยาทานังทะทันตุสัตทายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคัฉัฉตุเทวัตาคตา สัพเพพุทธาภ Bref, ระประัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลพปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลพปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสั weed. พพโสสัพเพพุทธาภระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระลปัตตาปเจการนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระลปัตตาปเจการนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระลปัตตาปเจการนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุสงแห่งการบูชาพะรัตน์ตายด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้านางสาวอาวิการมดชังขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกภัยทงปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวายเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วกวรเอาไว้ก่อนให้แก่ข้าพาเจ้านางสาวอาวิกาหมอดชางและวัตถุมงคลเพื่อปิดตายยอดเศรษฐีเหลี่ยมยอดเศรษฐีเหลี่ยมไหวครูหกแปดตลอดจนวัตถุทั้งปวงตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยอนุาภาพแห่งพระบริจสจงสำเร็จศักดิ์สิทธุกประการเทินส บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้องถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้านางสออาวอภิการหมดสังพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์ด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและ,จะเจริญด้วยจตุรภิกขะพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขภะเพลเทืองสาธุขอบุญกุศลจงแผ่ไปให้ภัยสารถึงบิดามารดาคภูอาจารถึงลูกหลานญ,ญาติมิสนิทการถึงคนเคยร่วมรับสมัติใกล้ ขอให้ได้บุญกุศลผลของฉันถึงเจ้ากรรมในเวรและเทวนันขอให้ได้บุญกุศลผลน,นี้เถิดสาธุ